สับแค้วสวัสดีครับท่านผู้ชมเอ้ยห่องห่องมันเห็นห่อง
เอ้ย
มันเห็นมันเห็นห่องนมเมื่อกี้นี้สวัสดีครับนี่ต่อไปก็ทำการปล่อยโคมนะท่านผู้ชมอืมถ้ามันบ่ขึ้นนี่แปลว่าเราจะบ่มีบุญวาสนา
อ่าแต่ว่าสิ่งที่อธิษฐานไปมันบ่บ่ได้
ความกันยินบ่ บ่ขึ้น
โอ้ยนี่มันขากูใหม่เนาะ
โอ้มันก็จะขึ้นอยู่เนาะ ผมแบก ผมแบก อ่ะ กูหน้าขาวเกิน กูหล่อเกิน สวัสดีครับท่านผู้ชมเว้ย เดี๋ยวกล้องสับแค้วสวัสดีครับท่านผู้ชมเอ้ยห่องห่องมันเห็นห่อง
เอ้ย
มันเห็นมันเห็นห่องนมเมื่อกี้นี้สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือตอนนี้ผมก็อ่าพาเจ๊หม่องมา มาอ่าบุญวัดภูนะเขาไม่เคยมาจากเถื่อไง ตอนนี้เมียผมเออเมียผมนะแฟนผมซะเขาก็นอนอยู่บ้านเพราะว่าเขาแบบ
อ่า ข้างๆนี่ก็คืออากิ๊กนะคะ
เขานอนอยู่บ้านแบบว่าอ่าเขาไม่ได้มาไงท่านี้
เป็นไพ่ก็หัก อันนี้ค่ะกา
เขาแบบไม่เคยมาจากเถื่อตอนนี้เดี๋ยวจะพาอ่า ทุกคนไปดูนะบุญวัดภูปกติคนมันก็หลายนะท่านผู้ชมบุญวัดภูแต่ว่าอ่าตอนนี้มันมันไม่หลายมันติดโควิดโคแตดไง มันมีโควิดโคแตดมันก็เลยแบบ คนก็แบบ ไม่มาหลายปันไดคือทุกปี เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะท่านผู้ชมอืม เฮ้ย แมงไหมท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็มาแวะกินข้าวนะอืมเพราะว่าหิวข้าวไม่ได้กินข้าวมาโดนนิต้าก็เสือปิ้งไก่สวบเอาสวบเอา เอาไม่เอาไม่ออกกล้องเลยนี่
มันมันปิ้งไก่ปิ้ง
มีคนมาขอ ออกกล้องได้นี่บ่ให้นี่บ่ได้ได้นี่ เออ บ่ให้บ่ได้ได้นี่ออกกล้องได้นี่หลายคนได้นี่
อ่า
โอ้เจ๊หม่องก็เป็นคนใจดีนะ
ในเมื่อคุณโยนมาแล้วไทย
นิตากินโปรตีน
อันในเมื่อคุณโยนมาแล้วฉันก็อาจต้องจำเป็นนะคะ
ทอนมาที่บอกเรา
ฮะ
หายเลยได้นี่บ่หายนี่ดราม่าเลยได้นี่บ่ให้เงินนี่
เอา คือจำเป็นต้องให้แล้วเนาะท่านผู้ชม
บีบบังคับสถานการณ์บีบบังคับมีคนมาขอเงินนะโอ้พี่
วิธีชิง
เออพันสิพันแหละ
ซิงเดียวไป โอ้ชิลิงเด้อ
มันมัน
โอ้ผู้ละสิบพันใจดีเกิน
ไม่ผีสิงน้ำ
บอกว่าที่แล้วว่าทอนมาเด้อ
ทอนอย่าลืมทอน
อ่ะไปไงเอาเจ๊หม่องก็เป็นคนใจดีเออเออพี่ชิงพี่ชิงตอนนี้ก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะท่านผู้ชม
เขาไปนั้นนั้น
บ่ได้ขอเงินนะ
กินข้าวก่อน กินกินกินข้าวก่อนจากน้อยหนึ่งแล้วก็จะไปเลาะอืมตอนนี้ก็กินข้าวก่อนเอ้ยแสบแห้งอะดิมันกิน
เข้าใจเอ้ กันอีกแล้วหนึ่งมุก
ยังไม่ได้กินเลย ต้องมาแล้วป่ะ
อืม
ครีม
ฮะ
ของขลังต้องมาแล้วป่ะ
โอ้เพลงใหม่เพลงใหม่ม่วนได้เนาะ
มวนมวน
ม่วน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 
แต่ว่า แต่ว่าเสียดาย
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ย
แต่
แม่
เออ เก็บยัง
เก็บแต่
นี่ก็เป็นการอ่าขายบั้งข้าวหลามนะท่านผู้ชม แบบพื้นบ้านอืม นี่ก็เป็นการขายบั้งข้าวหลาม ตอนนี้ก็มาแหว่ซื้อโคมนะท่านผู้ชม ที่สิปล่อยไว้ตะ
ไป
ไว้ตายแล้วขึ้นบ่
ประเทศต่อย
ขึ้นบ่จ้ะวะ
คืน
ขึ้นตำ
ต้นนั้นเดี๋ยวไปซื้อจน บ่ได้
โอ้ มีกาแฟบ่วะมีกาแฟให้ยืมบ่
แต่อันหา
น่า
เดี๋ยว อันนี้แค่นี้แหละ
ตอนนี้ต่อไปก็ทำการปล่อยโคมนะท่านผู้ชมอืม ถ้ามันบ่ขึ้นเนี่ยแปลว่าเราจะบ่มีบุญวาสนา
อ่าแปลว่าสิ่งที่อธิษฐานไปมันบ่บ่ได้
ร่วมกัน บ่มีบุญวาสนาร่วมกันคันบ่ขึ้น
เออ ถ้ามีวาสนาดิ
หึ
ถ้ามีวาสนา
ขึ้นเขามีวาสนาอะไรเศร้าเลยเด้อ ที่ลองปล่อยกับคนใหม่มันทำมันขึ้น
อ่ะนะ
โอ้ยคุณเดือนดิ
โอ้ย
แล้ว
ร้อยล้านต้องมาแล้วป้า
เอาขึ้นเลยวะนี่เอาขึ้นเอา
กว่ามันที่
ยังโอ้
จะจะไหน
เอาอ่ะถ่ายรูปให้แน่
เออโอ้ ร้อยล้านต้องมาแล้วป้า
ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
อยู่ตรงขางนี่
เอ้ย จังหวะนี้ตามาจับแล้วบ้า
อันนี้ตาจะได้ไหมโอ้ยพร้อมกันจับจับเป้าแม่งกันได้
ไม่เห็นหน้าเลย
เออไว้พรเด้อ
ออกดูออกในดูกองหา
อธิษฐานนี่ดิ
ขึ้นป่ะนี่
หนึ่งสองสาม
ที่ที่อันนี้ไทยผม
โอเค บ่เอาบ่เอาเหอะ
เอามือเออ
ปล่อยปล่อยเบิ้งจังฮะ จังหวะนี้ต้องขึ้นแล้วป้า
โอ้ยตามกกไม้แล้วป้า เอาวิทวิท
โอ้ลืมเบิ่งเว้ย
ลืมเบิ่งจ้ะ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นนะใช่ไหม
บ่เป็นหยังร้อยล้าน
จัง จังหวะ ลอยล้านกู
โอ้ยบ่ได้อธิษฐาน
จะเมื่อ
จังหวะจังหวะนี้ข้างกกไม้แล้วป้า โอ้ยลืมเบิ่งเว้ย
เออนะ
ลืมเบิ่งเนาะงะ
บอ
ได้แต่รูปเดียว
<laughs> เห็นบ่ บ่ขึ้น
โอ้ยนี่มันขากูใหม่เนาะ
โอ้มันก็จะขึ้นอยู่เนาะเนี่ย ไม่
อ่ะร้อยล้านแน่นอน
บ่อยากมันตกเสียนี่นี่ที่นี่ ท่านผู้ชมคือเมื่อกี้นี้อ่าผมปล่อยโคมมันไม่ขึ้นนะสงสัยเราจะไม่แม่นเนื้อคู่กันมันบ่ น่าน่าเอาเนี่ยเอาไปไปปบก่อน มันไม่ขึ้นท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ลืมเบิ่ง ลืมเบิ่ง
แต่ของเฮา ยืนอยู่บนกงใหม่
โอ้มันมืดนะท่านผู้ชมลืมเบิ่งลืมเบิ่งกกไม้มันไปตำกกไม้มันไม่ขึ้น
อยู่บนกงใหม่
ฮะ
แต่ว่า
โอ้ย
ยืนอยู่บน
ท่านผู้ชม คืออ่าเมื่อคืนนี้ผมก็ได้อัดคลิปบ่จบนะอืม เนื่องจากว่าผมเมื่อยเมื่อยเจียดนิต้าไงหลังจากมาจากวัดภู ก็ไม่ได้อัดคลิปต่อวันนี้ก็มันเป็นมื้อใหม่ผม <laughs> ผมก็เลยจะมาปิดคลิปในมื้อนี้ ก็ขอแจ้งถึงอ่า ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมอืมท่านผู้ชมนะท่านผู้ชม เพลงผมจะปล่อยวันที่หกนะท่านผู้ชม คืออ่า เอ็ม วี ก็ยังตัดบ่แล้ว แล้วก็ mix เพลงก็ยัง mix บ่แล้วนะคือบางคนก็คอมเมนต์ไลน์ว่าเออ เพลงนี่ เสียงฮ้องคอยดนตรีจะแห้งกว่าแต่ว่าข่อยก็ได้ไปแก้ไขเลยเนาะ ทำการ mix ใหม่ ก็น่าจะวันที่เอ่อ วันที่หกปล่อยวันที่หกปล่อยแท้แน่นอนเนาะก็พอดี เอ็ม วี แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดคร่าวๆให้ฟังก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ มวนมวนแห้งเพลงนี้ ดีเดียวนี้มันกลายเป็นฟ้า ไม่แมน ลิงตกสางหามยันตรงเลงให้โคตรเป็นตาสา ว่าหน้าทางนี้ แย่งเจ้าให้ดีหา เทียงนาไอลินกีตาร์เจ้าห้องเพลงลิงตกสร้างหามยานตรงเลงให้มันเป็นเพลงก็สุขใจ เป็นเพลงก็สร้างอยากถามว่าไอ้บ่ ถ้าได้เธอเป็นแฟนสีเปิ้งสีแย่งเธอให้ดีหาจับเขียดคุดจุดจีหาออมบักมีมาให้กิน นั่งลิ่นอยู่เทียงนาผมลิ่นกีตาร์เธอห้องเพลงลิงตกสั่งหำย่านตรงเลงให้มันเป็นเพลงก็สุขใจ เป็นเพลงก็สุขใจ พอนะท่านผู้ชมอืมก็ไม่อยากให้ฟังหลายไงก็เพลงแบบอืมเก็บไว้อุบไว้อย่าลืมวันที่หกนะท่านผู้ชมปล่อยแท้แน่นอนวันที่หกก็ประมาณอ่า ก็ประมาณสี่ห้าโมงเย็นนี่แหละ อืมสี่ห้าโมงเย็นก็ถึงอยู่ประมาณอ่าสิบเจ็ดนาฬิกาก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมวันที่หกเจอแท้แน่นอนคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงแค่นี้นะเออเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย